ทุกคนคือว่า เฮ้ยปากซีดไปทาลิปก่อน คือเมื่อประมาณต้นเดือนเนี่ยเราเพิ่งรู้ว่าวันที่1กรกฎาคมเนี่ยเราจะต้องเรียนออนไลน์เว้ยซึ่งก่อนหน้านั้นเราไม่ได้เรียนแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันวันนี้เราเพิ่งรู้ข่าวใหม่มาว่า วันจันทร์นี้ก็คือวันนี้แหละวันที่8มิถุนาเราต้องเรียนออนไลน์เลยเว้ยแล้วคือแบบว่า ฉันยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ฉันไม่พร้อมแก่เรียนออนไลน์ทุกคนใช่ทุกคนวันนี้เราต้องมาเรียนออนไลน์กันนะฮะคลิปนี้เราก็เลยจะมาทำวันแรกของการเรียนออนไลน์กันนะครับทุกคน ก็ต้องอธิบายก่อนนะฮะว่าการเรียนของเราคือตอนนี้คือมันยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยแต่ว่าเราจะมี Google Classroom ใช่ไหม Google Classroom ก็คือที่เอาไว้ส่งงานอะไรพวกนี้แหละก็คือเราได้ลงทะเบียนเรียนไปแต่ละวิชาแล้วแต่ว่าเรายังไม่รู้รายละเอียดของแต่ละวิชาว่าเขาให้ทำอะไรบ้างครูประจำชั้นของเราก็เลยให้เข้าไปใน Google Classroom ก่อนตามเวลาที่เราต้องเข้าเรียนอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็รอดูว่าครูประจำวิชาเนี่ยจะสั่งงานอะไรเรามาเอ้ยจะให้วิดีโอคอลหรือจะนู่นจะนี่ก็คือแล้วแต่ครูประจำวิชาซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้อะไรเลยก็เราก็มาลองดูกันในคลิปนี้นะฮะว่าวิชาที่เราเรียนวันนี้เราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับก็ มีหนังสือมาให้ด้วยคือได้หนังสือแล้วเราไปเอาหนังสือมาที่วิทยาลัย วันเนี้ยวิชาที่เราเรียนก็จะมีวิทยาศาสตร์กับการเขียนโปรแกรมวิทยาศาสตร์8โมงถึง8 9 8 9 10 11ถึง11โมงแล้วก็เขียนโปรแกรมก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึง5โมงเย็นวิชาแรกเราเริ่มเรียน1 1อะไรเราวิชาแรกเราเริ่มเรียน8โมงเช้านะครับซึ่งเมื่อคืนเรานอนตี 3ตอนนี้7:51แล้วทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็เข้าแค่คลาสรูมใช่ไหมล่ะเข้าไปรอก่อนก็ระหว่างที่เราเข้าไปรอเนี่ยเราก็ต้องไปอาบน้ำแปรงฟัน <laughs> แล้วก็นอนต่อนะครับท่านผู้ชมก็ขอตัวไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วนอนต่อก่อนนะฮะ ไปกันเถอะ8โมงแล้ว นี่ก็จะ8โมงครึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็ Google Classroom ของวิชาวิทย์ก็ยัง ไม่มีอะไรคืบหน้า นะฮะท่านผู้ชมก็ระหว่างที่เรารออาจารย์เนี่ยเราก็จะมาทาครีมมันก่อน นอนรอไปดิ ทุกคนคือตอนนี้อาจารย์มีความเคลื่อนไหวแล้วเว้ยทุกคนนี่นะเห็นไหมเขาได้ให้ลิงก์โหลดซูมมา2อันแล้วก็อันนี้เป็นกรอกข้อมูลผู้เรียนนะฮะแล้วเราก็ได้โหลดซูมไปแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปในซูมกันไป ทุกคน อาจารย์มาแล้ว
ครูไม่เห็นหน้าเช็คไม่ถูกนะ
อาจารย์สวัสดีครับ
ไม่เปิดกล้องแล้วครูจะเห็นหน้าได้ไงอะ
เขินครับ
คนอื่นด้วยเนี่ยครูรอเช็คชื่ออยู่นะ
ครับ
แก้ไขข้อมูลผู้เรียนแล้วเราก็เข้าไปในข้อมูลผู้ด้วย
เขินจังทุกคนคือไม่กล้าไปหาครูเลย <laughs> อะไรเนี้ยทำไมต้องเปิดกล้องด้วยเนี่ย
แล้วพัดสอนไม่ได้ยินครูเหรอ ได้ยินไหม
แกคือสงสารครูมากเลยคือเพื่อนไม่ได้ยินครู
คนอื่นที่ครูยังไม่เรียกรายงานตัวหน่อยเร็ว
แกแล้วแบบว่าอยากจะบอกว่า
ธารวดี
รายงานตัวฉันต้องยกมือต่อหน้ากล้องด้วยไหม
นำคุณอะไรไหนยกมือ
มันเป็นการเรียนที่น่ารักมากเลยทุกคน
เมื่อกี้ อ่ะใครยังคุยยังไม่เช็คมีวลัยลักษณ์ใช่ไหม
จนตอนนี้นะฮะ9:30แล้วเวลาผ่านไปชั่วโมงครึ่งแล้วทุกคนก็ยังไม่ได้เรียนยังเช็คชื่อกันไม่เสร็จเลยทุกคน
ครูไม่อนุญาตให้กูเข้าวะ
เพื่อนคนไหนที่คุยอะไรกันใน Discord นินทาครูอ่ะเราจะถ่ายคลิปไว้ประจานลง YouTube
ไอ้แนนยา
ดูไหม
ทุกคนจะต้องโดนประจาน
แต่ตอนนี้มีปัญหาจริงๆนะ
ว่าอะไรรักเองดูนะ
กูเข้าซูมไม่ได้เลยเว้ย
ไม่เปิดครูเช็คไม่ถูกนะ ครูได้ไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยคุณผู้เรียนให้เรียบร้อย เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ครับ เข้าใจครับ ได้ไหม
เราว่ามันฮาเกินไปอะบางที
แม่งครูออกปุ๊บแม่งครูปิดห้องเลย
อะไรคือการแบบว่าเรียกชื่อแล้วแบบยกมือด้วยนะยกมือด้วยนะ อาจารย์เขาก็เข้าใจใช่ไหมว่าเป็นครั้งแรกคือแบบเราเข้าไปใน Google Classroom เสร็จแล้วเขาก็จะทิ้งเอาไว้ว่าแบบเอ้ยให้เข้าไปใน Zoom ลิงก์นี้ลิงก์นี้อะไรแบบนี้ซึ่งคนที่ใช้ Zoom ทางโทรศัพท์อะจะมีปัญหาเยอะมากอันนี้เราก็ไม่เข้าใจจริงๆก็อย่างที่เพื่อนเราบอกก็คือ Discord มันใช้ง่ายกว่าคือก็ Discord มันก็ใช้ง่ายกว่าจริงๆจะมีแบบ moment แบบว่ามาครับนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ <laughs> น่ารักไปอีกสร้างกลุ่มไลน์ไว้เดี๋ยวเขาจะทิ้งงานไว้ที่กลุ่มไลน์ซึ่งงานแรกก็มาเลยวันแรกก็คือครูเขาให้เราไปเลือกหัวข้อการทำรายงานนะฮะแล้วก็ต้องเขียนเป็นลายมือตัวเองด้วยเว้ยแล้วก็มีรูปรู้สึกเศร้ามากที่แบบ <sighs> เด็กคอมพิวเตอร์ต้องเขียนเศร้าอะไรนี่คือเรื่องเศร้ามากทุกคนขี้เกียจเขียนมาก อันนี้คือคาบแรกก็มีแค่นี้คาบแรกอะจริงๆเรียนถึง 11 โมงแต่ตอนนี้เพิ่ง 10 โมงทุกคนเร็วกว่าปกติ1ชั่วโมงแต่ที่ทั้งหมดที่มามันไม่ใช่การเรียนเว้ยมันคือการเช็คชื่ออย่างเดียว ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเมาส์มอยซอย8เล่นเกมกับเพื่อนนะฮะรอเวลาไปกินข้าวอะไรเรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมาดูกันว่าคาบต่อไปมันจะเป็นไงนะครับไป
ผมไปดูหน้าห้องแล้วจานแต่ไม่
ครูแอนนาสวัสดีครับ <laughs> ทุกคนตอนนี้ ปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวครูได้ยินทุกคนตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งนะฮะก็เรียนคาบบ่ายตอนนี้ใช้เป็น Google Meet นะฮะตอนนี้เราอยู่กับ ใครเอ่ย ไม่บอกก็ไม่บอกโอเคทุกคนเรามาเรียนกันดีกว่า เพื่อนๆอย่าลืมใส่แมสนะครับป้องกันโควิด ปลอดภัยไว้ก่อน Thailand 4.0 นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะน้องตาลได้ค่ะ
อันนี้เข้าไปกรอกข้อมูลใน Classroom มาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเรียนในโทรศัพท์หรือว่า
ในโน้ตบุ๊กครับ
โอเคค่ะนาย
มาครับมาครับ
แนท
มาครับ มาครับ
มาเลยค่ะ
มาครับ
โอเคค่ะ
โทษโทษ เสร็จแล้วเหรอครับ เหลือแค่สองคน มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ กดออกไงวะ
นี่ไง
เออง่ายแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคน เข้าไปเช็คชื่อนะฮะ จบโอ้ เสร็จแล้วเหรอ ก็นี่นะฮะ เป็นไงบ้างการเรียนออนไลน์วันแรก อู้เรียกได้ว่าเรียนหนักมากนะท่านผู้ชม อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นคือหนักมาก <laughs> แล้วก็จะมีทดลองเรียนแบบสัปดาห์ที่3อ่ะจะเป็นทดลองเรียนแบบ ไปโรงเรียนทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นะด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบกด subscribe นะ เพื่ออะไร เพื่อจะตามคอมเมนต์ด่านะฮะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายเดี๋ยว บ๊ายบายเดี๋ยว